สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ วันนี้ก็ตอนเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเลยครับโดดงานมานะครับ ผึ้งไล่ต่อยเขาเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับผมอยู่เทคโนลาดกระบังนะครับผม ดูผึ้งกันครับ โอเคครับ นี่นะครับผม สูงนะครับผม ต้นไทรอายุร่วมร้อยปีครับ น่าจะมองไม่เห็นครับทางนี้ กล้องมวยก็ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับโอเคครับ นี่ครับผมก็กำลังมองหาทางขึ้นนะครับ จะขึ้นแบบไหนขึ้นยังไงนะ ผมไม่ได้ลีลานะครับผมบางครั้งมันก็ ขึ้นขึ้นลงลำบากนะฮะบางที่นะ แล้วการตีผึ้งของผมนะครับเขตชุมชนผมจะไม่ใช้ควันเยอะนะครับ จุดไปดับไปนะฮะ อันนี้น่าจะขึ้นได้นะฮะ ไปครับผม ขอเข้ามาเด้อ ลูกหลานเราผึ้งออกให้เขา เอาไปยังไงต่อนะ ผึ้งอยู่ตรงไหนโอ้ยย้อนแสง ขออภัยครับ ไม่ได้ดูลายขึ้นเมื่อกี้ หนักทอยครับ โอ้ยกล้องชน ช่วงไหนที่ใช้ทอยก็ใช้ทอยนะครับผม ไม่ฝืนกำลังตัวเองนะ อายุมากแล้วครับผมสี่สิบกว่านะครับ <laughs> โอ้อยู่ต้นนี้นี่เองอยู่ฝั่งนี้นี่เอง ไปต่อครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ข้างล่างเลย <laughs> ไม่ใช่สนามไม่ใช่พื้นดินนะครับหลังคานะครับผม เนี่ย ไปครับ โอ้หลังใหญ่มากแต่ว่ารกครับผม โอ้ไปไงเนาะ รกจริงๆ อาจจะใช้ควันเยอะนะครับมัน รกมากครับ กว่าจะถึงผึ้ง อ่ะสวัสดีคนครับผม ถึงนะครับรกนะครับผม ยาวใหญ่นะครับจุดครบกันนะครับเดี๋ยวต้อง ตอกทอยไต่กิ่งไปตรงนี้นะพวกมดคันไฟโอ้กัด จุดครบแป๊บนึงนะฮะให้เขาสะดุ้งก่อนนะฮะ ไม่ประมาทนะครับผม เห็นนิ่งๆเห็นผึ้งนิ่งๆนี้อย่าไปประมาทนะฮะ เห็นแล้วแบบไม่รู้กล้อง โอ้ครีมอยู่ไหนเนาะ ไม่ได้ลีลานะครับผมมันรกนะครับ ตัดได้เปล่าไม่รู้ โทรศัพท์ก็จะหล่น สักครู่นะฮะ ควันก็พอพอประมาณนะจุดเป็นช่วงนะครับครบผมนะ เขตชุมชน <laughs> เหยียบผิดเขตชุมชนนะ โอ้เห็นหัวน้ำแล้ว ไม่รู้แก่หรือเปล่า นี่ครับ โอ้ย ลุกแล้ว เถาวัลย์พันทั้งตัวเลย ครบหล่นอย่าหล่นนะ โอ้ นู่นนะ ถ้าแก่มากก็ตัดทิ้งทีเดียวเลยนะครับ ผึ้งอะไรต่อยเขาเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับผม มาพี่เพื่อน เคลียร์ได้เท่านี้นะครับมันรกมากครับผม เดี๋ยวลองไปยืนข้างล่างดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็นไงนะ กิ่งมันผุด้วยครับผมเนี่ย โอ้รกมหารกเลยครับผม เลยเวลางานแล้วด้วย ดีนะที่ทำครบมันใหญ่ขึ้นมา แก่มากครับผม โอ้ตัดทิ้งหมดเลยครับแนวนี้ครับ ตัดลงหมดนะครับแก่อย่างนี้นะ เนี่ยก็ดีอย่างครับผมจะได้ไม่ต้องลุยขึ้นไปครับ ปาดทิ้งอย่างเดียวครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่เพื่อน ถ้าไม่ขึ้นมาทางนี้ก็ คงเอาไม่ได้ครับ ทิ้งอย่างเดียวครับ ขอให้ออกให้หมดนะครับ โชคดีของพานปุ๊กแล้ว ที่ตัดทิ้งเดียวง่ายหน่อยไม่ต้องไปลุยขึ้นบน ตัดก็ยาก เอาแค่นี้แหละครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมเอา <laughs> ก็ขออภัยในการถ่ายทำนะครับพี่เพื่อน มันทุลักทุเลนะครับผม เอาโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจกับพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ